นี่คือคอมโบน้องฉลาม Shark Scale สายฉกที่โจมตีได้ทั้งเร็วและแรงสุดๆไปเลย ใครหวังผล สองถึงสาม แต้มนะครับ ไอ้เจ้าคอมโบเนี่ยมีประสิทธิภาพสุดๆ แรงขนาดไหน ไปไปดูกัน
ตัวเบรกก็จะเป็นน้อง Shark Scale meta สายตีที่มาแรงที่สุดเชฟจะใช้เป็น สามหกศูนย์ เพื่อโฮให้ Beyblade เนี่ยชาร์จต้นเกมนิดๆ ส่วนตัวบิดเนี่ยทีเด็ดเลยจะเป็น Low Fat ทำให้วิ่งเข้าหาฝั่งตรงข้ามได้เร็วมากๆ บอกเลยนี่คือคอมโบสายตีที่วิ่งเข้าหาฝั่งตรงข้ามได้เร็วและแรงสุดๆ
คือคอนเซ็ปต์การเล่นนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันคือสายฉกเนอะมันจะไม่ได้ขึ้นลายสวยๆแล้วมาตีนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการเร่งความเร็วคือเวลาที่ไอ้เจ้า Low Fat เนี่ยมันเข้าไปโดนลายนะครับมันก็จะพุ่งไปตีพุ่งไปตีพุ่งไปตี
อ่ะพูดไปเดี๋ยวไม่เห็นภาพลองมาดู gameplay กันเลยเห็นไหมครับว่าการชาร์จช่วงแรกเนี่ยมันจะชาร์จนิดๆแล้วเวลาที่เบรกกลับมาตรงนะครับมันจะวิ่งเข้ามาตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้โอ้โหเล่นแบบนี้แทบเอาวีลอสออกจาก deck ก็บอกเลยโอ้โหแตกตัวแตกความเจ๋งอีกอย่างอ่ะมันสามารถสู้กับตัวที่ใช้ Assist Blade เป็นวิวได้ด้วยเพราะว่าความแรงของมันดูสิตีออกไปเลยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าฟุกบอกเลยว่าน้ำหนักนี่ไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมครับโดนนิดเดียวก็คือปิวแล้วโอ้โหแตก
สุดท้ายนะครับ ถ้าใครสนใจจะเล่นเจ้า Shark Scale สายนี้นะครับ บอกเลยว่า mindset ก็คือเราจะต้องเก็บ สองถึงสาม แต้มเท่านั้น เราจะไม่หวังวัด spin ท้ายเกมนะครับ แล้วบอกเลยว่าเจ้าคอมโบเนี่ยทำ สองถึงสาม แต้มให้ผมได้อย่างมหาศาลสุดๆเลย ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันนะครับ เอาไปกัดวีลอตกันให้ตัวแตกไปเลย